สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาหาปักเบ็ดน่าฝนนะครับ ฝนกำลังตกเลยครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ทุกคน แล้วก็นี่ที่พักที่ผมทำขึ้นเองแบบโง่ๆนะครับ แต่มันก็ กันน้ำกันฝนกันลมได้นะครับ ขาดไม้อีกสองท่อนครับเดี๋ยวต้องยันฝั่งนี้ท่อนหนึ่งฝั่งนั้นท่อนหนึ่งก็คือแบบว่าข้างในมันก็จะได้โล่งหน่อย จุดไฟตอนคืนนะครับ บรรยากาศดีครับ อีสานบ้านเรา บรรยากาศดีครับฝนตกอย่างนี้ อากาศเย็นสบาย ฝนตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่า ออกมาดูทุ่งนาสักหน่อย ดูน้ำดูอะไรแล้วก็ดูหมายด้วยนะ คือผมก็ดูมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิป เดี๋ยวจะไปเอาเบ็ดมาปัก ก็จะจับเป็นเหยื่อเขียดนะครับ ที่นาของผมเองล่ะ ก็เห็นชาวบ้านเขามาใส่ปลาเห็นเขาบอกเขาบอกกันว่าได้เยอะนะ มีปลาใหญ่อยู่ ผมก็ ลองมาใส่ดูไม่เคยได้มาใส่เลย เพิ่งกลับมาจากชลบุรีครับ กลับมาอยู่บ้าน โอ้กลับมาได้ถูกช่วงด้วยนะ อากาศดีจริงๆเลย แต่มองไปรอบๆครับ คนดูน่าจะเวียนหัวไปแล้วครับ เพราะผมถ่ายไปถ่ายมาเหลือเกิน อากาศมันดีจริงๆครับ อยากให้มองรอบๆครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย เวลานอนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมองไปเห็นวิวนะครับ ไม่มีไม่มีแบบว่า ไม่มีน้ำฝนหลุดหยดลงมาโดนแบบสักหยดก็ไม่มีนะครับ นี่คือผมอยู่ข้างในนะ ข้างในกระโจมที่ผมสร้างเอาไว้อะ นี่ถ้าผมนอนหันหัวมาทางนี้ผมก็จะมองเห็น ทางนี้หมดนะครับ ผมอยากมองเห็นได้ไงแบบว่าเป็นการนอนพักแบบชิลๆนะครับ บรรยากาศดีเลยฮะ ถ้าผมนอนหันหัวไปฝั่งนั้น ผมก็จะมองเห็น ฝั่งนี้นะครับ นอนฟังเสียงลมเสียงฝนไป นั่งมองนอนมองฝนไปนะครับ รอเวลาใส่เบ็ด ระหว่างนี้ผมก็นอนฟังเสียงลมเสียงฝนไปครับ ชิวๆครับทุกคน ปล่อยวาง รีแลกซ์ครับ ผ่อนคลาย ข้างในก็เอาเปลมาลองนะครับ มีเสื่อมาลองบนเปล ผมอยากให้ในกล้องเนี่ยมองเห็นฝนมากเลยนะ บรรยากาศดีมากครับ นอนมองฝนเอ้ยนอนมองฝนฟังเสียงฝนนะพูดตกลาวซะแล้ว ตรงนี้ก็บรรยากาศดีครับทุกคน